สรุปผลการดำเนินงานประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของสกรระดับอำเภอวังวิเศษ ภายใต้การดำเนินงานโดยนายอาทิตย์ อินทรวิเศษ ผู้อำนวยการสถานศึกษาสกรระดับอำเภอวังวิเศษ ปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอวังวิเศษ มีผลดำเนินงานดังต่อไปนี้ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอวังวิเศษ ดำเนินการจัดโครงการค่ายอบรมสร้างเสริมคุณธรรม จริยธรรม ห่างไกลยาเสพติดณ ห้องประชุมองค์การบริหารส่วนตำบลวังมะปรางเหนือ อำเภอวังวิเศษ จังหวัดตรัง โครงการประชุมปฏิบัติการแนวทางขับเคลื่อนการดำเนินงานส่งเสริมการเรียนรู้ เพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษา โดยสถาบันส่งเสริมการเรียนรู้ภาคใต้ ระหว่างวันที่ สิบหกถึงสิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ โรงแรมหันษา เจ บี อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา โครงการศูนย์ส่งเสริมและพัฒนาประชาธิปไตยตำบล กิจกรรมสส ปชต ส่งเสริมพลเมืองดีวิถีประชาธิปไตยระดับตำบล โดยมีกลุ่มเป้าหมายจำนวน สามสิบห้า คน และมีนายสุนทรนุ่นเกต ปลัดอาวุโสอำเภอวังวิเศษ เป็นประธานในพิธีณ ห้องประชุมองค์การบริหารส่วนตำบลวังมะปรางเหนือ อำเภอวังวิเศษ จังหวัดตรัง โครงการรณรงค์ส่งเสริมและประชาสัมพันธ์ให้กับนักศึกษา สกร ระดับอำเภอวังวิเศษ และประชาชนทั่วไปให้เล็งเห็นถึงความสำคัญ และได้รับรู้บทบาทหน้าที่ของกรมส่งเสริมการเรียนรู้ ณ ห้องประชุมองค์การบริหารส่วนตำบลวังมะปรางเหนือ อำเภอวังวิเศษ จังหวัดตรัง โครงการอบรมการดูแลผู้สูงอายุหลักสูตร เจ็ดสิบ ชั่วโมง ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีนางสาวธนิการ ยังสู นายอำเภอวังวิเศษ เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการ โครงการประชุมเชิงปฏิบัติการ จัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี และการจัดทำแผนพัฒนาการศึกษา ระหว่างวันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดตรัง โครงการประชุมปฏิบัติการพัฒนาศักยภาพครู และบุคลากรทางการศึกษาในการวัด เพื่อประเมินผลเพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน โดยสถาบันส่งเสริมการเรียนรู้ภาคใต้ ทั้งหมดนี้คือผลการดำเนินงานของสกรระดับอำเภอวังวิเศษ ขอบคุณครับ